สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ ราคาหลักหมื่นสภาพจัดไปเลยครับ แบบนี้งามมากๆกับ Honda City Type C นะครับ ปี สองพัน นะครับ เครื่องออโต้ตัวนี้เป็นเครื่อง Vtec เลยนะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ มือเดียวป้ายแดง รถสวยสมบูรณ์นะครับ Honda City Type C ปี สองพัน นะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ ช่วงล่างนิ่มๆ สีสวยเงางามเต็มร้อยนะครับ ขัดเคลือบไว้ให้นะครับ คันนี้สีทองนะครับ สีบอลทองนะครับ ภายในระบบไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์นะครับ รถไม่ใหญ่ไม่โตใช้งานกระทัดรัดราคา หกหมื่นเก้าพัน บาท สภาพนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มแน่นอน ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ เดินทางใกล้ไกลไปได้ทางบ้านเหมือนกันนะครับ ราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก็บงานมาทั้งคัน สีสวยเต็มนะครับ ริ้วรอยไม่มี มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ จัดไปเลยครับ คันนี้ชุดแต่งรอบคัน หนึ่งจุดห้า Auto Vtec นะครับ รถใช้งานแล้วโดยประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ ตั้งแต่ปี สองพัน นะครับ ตอนนี้ก็ ยี่สิบสาม ปีเข้าไปแล้วนะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวามินบุรีกรุงเทพนะครับ มินบุรีกรุงเทพนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ ใครอยู่บ้านไกลนะครับ โทรเจรจาจับจองได้ทันทีนะครับ คันนี้จับจองได้เลยครับ รับประกันได้รถแน่นอน มาชมเช็คดูรถทดลองขับ ขับกลับบ้านได้เลยครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ราคาสภาพบอกเลยว่าสุดคุ้มเป็นมือเดียวป้ายแดง ประวัติชัดๆนะครับ เจ้าของเดิมข้าราชการคุณครูใช้งานดูแลมาดีมากๆนะครับ รถแบบนี้จะถูกใจสมาชิกราคาหลักหมื่นหรือไม่ มาชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ในท้องตลาดมีขายเยอะนะครับ แต่บอกเลยว่าไม่ใช่สภาพนี้ ราคาอาจจะไม่ถึงนี่ แต่รับรองว่าคันนี้คุ้มเหมาะสมกับราคา ซื้อไม่ต้องปวดหัว ซื้อไม่ต้องเจ็บตัว รับรองว่าคัดและเช็คเก็บงานมาเรียบร้อย สีสวยเก็บงานมาทั้งคันนะครับ สีบอลทองนะครับ เก็บงานมาให้เรียบร้อย ริ้วรอยเต็มร้อยครับ เคลือบแก้วมาให้อีกต่างหากนะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เป็นรถกึ่งอ่าอีโคคาร์เมื่อสมัยนู้นก็ได้นะครับ เครื่องพันห้านะครับ น้ำมันเบนซินนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ปัจจุบันก็อยู่ในสภาพที่ครบจบแน่นอนนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ คู่มืออยู่ครบนะครับ คันนี้ดูแลมาดีนะครับ ใครหาใช้งานราคาหลักหมื่น หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจรจาต่อรองพูดคุยกันได้นิดหน่อยนะครับ เราคัดรถเก็บงานมาให้เรียบร้อย สมาชิกใช้งานได้ยาวไม่ต้องไปวนหาที่ซ่อมให้ปวดหัวให้เจ็บใจนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน สวยคัดมาอย่างดี เก็บงานมาทั้งคัน ใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับ กับราคาหลักหมื่นได้รถสภาพแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจเข้าใจจัดได้รีบจับรีบจองเลยนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ